สวัสดีค่ะ วันนี้ปลายทางร้อยเอ็ด ไปด้วยไหม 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 สวัสดีค่ะ พบกับตามติดชีวิตรถบรรทุก by คุณหนู6ล้อนะคะ อยู่กับคุณพ่อเหมือนเดิมนะคะ วันนี้กระเป๋าใหญ่นิดนึงนะคะ จะไปเซอร์ไพรส์แม่ตอนแรกว่าจะไม่กลับแล้วเนาะ จะไปร้อยเอ็ดแล้วก็จะไปอยู่กับแม่เลยเนาะช่วงปิดเทอมนะคะ แม่ยังไม่รู้นะเนี่ยว่าจะไปหาจะไปอยู่ด้วย เจอกันที่ร้อยเอ็ดจ้า
ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่บางบัวทองนะคะ เพื่อที่จะไปใส่ของนะคะ ก็จากบางบัวทองไปร้อยเอ็ดนะคะ ไปบางบัวทองกัน
นี่คือ
ค่ะ ตอนนี้ก็ใส่ของเรียบร้อยแล้วนะคะ เรากำลังจะเดินทางไปทานข้าวเที่ยงกันนะคะ ก็ถ้าเจอร้านไหนก็จะจอดตรงนั้นเลยนะคะ เพราะว่ารถบรรทุกเนี่ย ก็ ค่ำไหนนอนนั่น จอดไหนกินนั่นนะคะ
จะเข้าเปล่า ค่ะ ตอนนี้ก็เกือบ6 โมงอยู่ที่เอสโซ สีคิ้ว
ค่ะ หลังจากที่เราเข้าห้องน้ำเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเดินทางต่อนะคะ สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคนก็เมื่อคืนกลับดึกมากนะคะ ถึงประมาณเที่ยงคืนกว่าๆนะคะ แล้วก็กว่าจะขนของทำอะไรเสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วของพ่อก็ยังไม่ได้เอาไปลงนะคะ พ่อจะเอามาลงในวันนี้นะคะ คือพ่อไปแล้วค่ะ ก็คือพ่อไม่อยากรบกวนนะคะ พ่อบอกว่าอยากให้หนูนอนเต็มอิ่มนะคะ หนูก็อยากให้พ่อนอนเต็มอิ่มเหมือนกัน แต่ก็นะงานก็คืองานนะคะ พ่อก็ต้องไปทำงานของเขานะคะ คือ ลำบากมากเลยนะคะ จริงๆกับอาชีพรถบรรทุกมันต่างจาก อาชีพทั่วๆไปนะคะ ก็อย่างเช่นคือเราง่วงเราต้องจอดนอนเท่านั้นนะคะ เราไม่สามารถฝืนตัวเองได้นะคะ คือเป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวรถบรรทุกทุกคนนะคะ ที่ขับรถบรรทุกนะคะ เดินทางปลอดภัยทุกคนนะคะ ถ้าง่วงก็คือฝืนตัวเองไม่ได้เลย ก็จะเกิดอุบัติเหตุอย่างเช่นการหลับในหรืออะไรก็ตามแต่นะคะ ที่มันเป็นด้านลบนะคะ เพราะว่าเราก็เลือกเกิดไม่ได้เนาะ เลือกเกิดไม่ได้เลือกอาชีพไม่ได้นะคะ แต่ถ้าจะทำให้ดีก็ได้นะคะ ก็ ง่วงแล้วก็นอนนะคะ จอดปั๊มตามปั๊มส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบ จำชื่อปั๊มไม่ค่อยได้นะคะ ไว้เดี๋ยวถามคุณพ่อก่อนละกันเนาะว่าส่วนใหญ่เขาจอดนอนกันปั๊มไหนนะคะ แล้วก็ เป็นกำลังใจให้นะคะ เพราะว่ามันเหนื่อยมากจริงๆกับการขับรถ แล้วก็ขับระยะทางไกลๆ ไหนจะตอนแรกนะจากในคลิปนะคะ เป็นการไปขึ้นของที่บริษัทหนึ่งนะคะ หรือว่าต่างสถานที่อะไรก็ว่ากันไป คือส่วนใหญ่เป็นงานที่แบบไม่ประจำที่นะคะ ก็จะเปลี่ยนที่ไปเรื่อยๆเนาะ แล้วก็การขึ้นของเสร็จเนี่ยเราก็ต้องเดินทางออกมานะคะ พอขึ้นของเสร็จเนี่ยเราก็ต้องเดินทางกันออกไปนะคะ ส่วนอาหารการกินเราก็ไปหาเอาข้างทางนะคะ แล้วแต่ว่าเราหิวตอนไหนนะคะ ถ้าหิวเราก็แค่จอดกินนะคะ ไม่มีร้านประจำเป็นของตัวเองนะคะ มีแต่แบบข้างทางเรื่อยไป เจอร้านไหนอร่อยหรือไม่อร่อยก็วัดดวงกันไปนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านแล้วนะคะ แต่ก็จะอยู่ที่นี่ถาวรนะคะ จนกว่าจะเปิดเทอมนะคะ ก็อาจจะไม่ได้ไปอัดคลิปกับคุณพ่อแล้วนะคะ เพราะว่าคุณแม่ขอให้มาอยู่เป็นเพื่อนนะคะ ตอนแรกก็ว่าจะไม่กลับเนาะ เหมือนอย่างที่พูดอยู่ต้นคลิปนะคะ ว่าจะไม่กลับแล้ว แต่มีงานมานะคะ แล้วก็บวกกับคุณแม่ขอด้วยนะคะ ว่าให้มาอยู่เป็นเพื่อนให้มาขายของช่วยแม่นะคะ ตอนนี้ก็ร้านข้างหน้าก็เริ่มเปิดแล้วนะคะ ไว้เดี๋ยวถ้าว่างๆจะไปถ่ายร้านให้ดูนะคะ สุดท้ายนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ ถ้าใครมีงานแบ่งปันนะคะ อย่างเช่นกรุงเทพ101นะคะ ก็สามารถโทรมาได้เลยนะคะที่ 0813068853 คุณณรงค์นะคะ หรือไม่ก็อีกเบอร์หนึ่งนะคะ เป็น 08089308931 นะคะ คุณตั้มนะคะ ก็โทรมาได้เลยนะคะ ติดต่อมาได้เลยนะคะ กรุงเทพร้อยเอ็ดหรือไม่ก็งานอื่นๆก็รับนะคะ งานอื่นๆก็รับเช่นกัน แต่ถ้าเป็นกรุงเทพร้อยเอ็ดรีบโทรมาเลยนะคะ เพราะว่าคุณพ่ออยากกลับบ้านนะคะ คุณพ่อชอบกลับบ้านมากๆนะคะมาปลูกสวนไว้เดี๋ยวจะถ่ายสวนให้ดูนะคะ ว่าเป็นสวนประเภทไหนนะคะ เพราะว่าคุณพ่อดูยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งนะคะ แล้วก็มีแรงบันดาลใจที่จะทำสวนไว้กินนะคะ เพราะว่าปกติคุณแม่ทำกับข้าวนะคะ แกก็จะเอาผักในสวนไปทำเหมือนกันนะคะ ไว้จะมาถ่ายให้ดูนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย